เฮ้ย
เฮ้ยมันแยกร่างได้ด้วยเหรอเนี่ย
มันแยกร่างได้ด้วย
ข้าต้องจัดการด้วย
ปราณวารีกระบวนท่าที่สองกังหันน้ำ
ปราณอัศนีกระบวนการที่สอง เอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะท่านทันจิโร่นั่งตรงนี้ก่อนเอ้ย
เอ่อ
เอ้ยเอ้ย
เซนิสึ รู้สึกอยากกินไอติมจังเลย
โอ้ยในป่าอย่างเงี้ยมันจะมีที่ไหนกันล่ะ
เอ๊ะอีกามามีอะไรเหรอ
ฮะภารกิจเออปีศาจไอติมตัวเนี้ยมันเคยกินนักล่าอสูรไปแล้วเฮ้ยข้าไม่ไปได้ไหมท่านทันจิโร
แก่ต้องไป
ข้าไม่มีฝีมืออะไรเลยเนี่ย
นี่จำอะไรไม่ได้เลยเหรอตอนจัดการสเลนดีน่านายสลบไปแล้วก็ฆ่าสเลนดีน่าได้
จำ จำ ฉันจำได้แค่ว่าฉันสลบอ่ะเออไม่ไปได้ไหม
อืมมา ไม่มาเดี๋ยวฟันเอาไหม
ฮ่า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  เจ้าพวกนักล่าอสูรพวกแกมาก็ดีแล้วข้าจะจับพวกแกเอาไปทำไอติมให้หมดฮ่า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 
เฮ้ยทันจิโร่ไอตัวเนี้ยแหละมันกินนักล่าอสูรไปแล้วสามตัวถ้ามันกินครบสิบคนมันจะกลายเป็นอสูรจันทราเฮ้ยมันแข็งแกร่งมากเลย
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจัดการเองอ้า
โอเคอยู่ตรงนี้นะ สู้ๆทันจิโร่
อ้า
ฮ่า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 เจ้าว่าอ่อนหัดเกินไปทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเจ้าเด็กน้อยเดี๋ยวข้าจะแยกร่างให้เจ้าดู
เฮ้ย
เฮ้ยมันแยกร่างได้ด้วยเหรอเนี่ย
มันแยกร่างได้ด้วย
ข้าต้องจัดการด้วยใช่ไหม
อ้า
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยไปหลบดีกว่าเฮ้ย เป็นลมดีกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าสลบไปแล้วข้าจะกินเจ้าแล้วนะ
ปราณอัศนีกระบวนการที่สอง
โอ้ยโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยสายฟ้า เฮ้ยอะไรกันเนี่ยร่างของข้าอีกร่างหนึ่งสลายไปแล้ว อืม ไม่เป็นไรยังเหลือนักล่าอสูรอีกคนข้าจะจัดการตัวนี้เอง
ปราณวารีกระบวนท่าที่สองกังหันน้ำ
เฮ้ยไม่นะอะไรเนี่ยว้า
เย้ ในที่สุดเราก็จัดการเจ้าผีไอติมได้แล้ว เอาล่ะ เราต้องเดินทางไปหาสำนักปราบอสูรไปกันเถอะทันจิโร่
ใช่ อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ